โป้ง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 นู่นนู่นไล่ดินนะไล่ดินมาจากใต้กระบะ สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกท่านนะครับ เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับนะ มาพามาเยี่ยมชมบ่อทรายนะครับ เพิ่ง บ่อนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ ประมาณสองปีนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ใช้รถคันเดียวนะครับ นะเป็นเจ้า ซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี นะครับมา ประจำการแทน เจ้า Caterpillar นะครับแต่ก่อนก็ใช้นะบ่อนี้ใช้แกแกขับแคทมาก่อนนะครับพี่คนขับ นะแล้วก็พอเจ้าของเขาเปลี่ยนมาใช้ เอส วาย สองร้อย ซี นะครับก็มาขับ เอส วาย สองร้อย ซี แทน นะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แต่เมื่อก่อนแกเล่าให้ฟังนะครับแกก็น่าจะคนพนัสนิคมเนี่ยนะครับ แต่เมื่อก่อนตอนแกมาอยู่นี่แกมาขับสิบล้อนะครับ นะแล้วก็เฮียก็ให้เปลี่ยนขึ้นมาขับแมคโครนะครับ ก็เลยยาวมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ แต่ดีอยู่นะครับที่นี่อยู่ที่นี่ ต้องขับเป็นทุกอย่างนะครับนะ มาแล้ว ผมก็ เดินแจก แจกแจกแจกสติ๊กเกอร์ไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชม ไว้ เดี๋ยว ว่างๆนะครับ เคลียร์ อะไรให้เรียบร้อยนะ จาก ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงปิดปิดนะครับ ช่วงเดือนหน้าวันหยุดเนี่ย เดี๋ยวก็ได้กลับไป เยี่ยมทีมงาน อ่า พี่เล็กหน่อยนะครับ ที่นนทรีย์ ว่างานย้ายไปตรงไหนบ้างแล้วนะครับ แต่ไอ้เขาลูกเดิมลูกนั้นที่ผมไปถ่าย เอฟ วาย สองศูนย์ห้าเนี่ยน่าจะเป็นงานยาวยังยาวอยู่นะครับ นะเพราะว่าโคกก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับ แล้วก็ตัดเขาก็ยังไม่เสร็จ นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขุดสระอีกสองไร่นะครับ แต่เห็นพี่เล็กบอกว่าน่าจะมูฟนะครับ หรือย้ายตัว อ่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ของแกนะครับ เข้าเข้าไปด้วยนะครับสระตรงคลองแอ่งเนี่ยน่าจะเสร็จแล้ว ก็ย้าย เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เข้าเข้าไปช่วยกันนะครับที่ที่บ้านม่วง นะก็เดี๋ยวไว้รอติดตามนะครับว่าผมจะไป ตอนไหนอะไรยังไงนะครับนะไปเยี่ยมทีมงานพี่เล็กกันนะครับ นะ พอช่วงวันหยุดยาวรอบที่แล้วนี่ ผมไปสอยทุเรียนอย่างเดียวนะ กลับไปเอาทุเรียนที่บ้านมาขาย ก็มาพอแค่ระบายสต็อกของในสวนนะครับ แต่ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้ว <laughs> เกลียดแล้วเต็มกล่องเลยรอบนี้ เต็มกล่องจริงๆนะครับมา โอเคครับมาเดี๋ยวไว้ มารอชมเที่ยวต่อไปกันนะครับอ่าเดี๋ยวไว้มาต่อกัน อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ อ่าผมไป เปลี่ยน เอาขาตั้งกล้องมานะครับจากเมื่อกี้ใช้กิมบอลแล้ว นะอันนี้ก็จะเคลื่อนที่ที่อิสระหน่อยนะครับค่อนข้างที่จะอิสระ ไปตามมือหน่อยนะครับแก้ไขกันไปครับเพราะว่ากิมบอลมัน ใช้ไม่ได้แล้วนะครับมันไม่โอเคแล้วผมก็เลย เปลี่ยน พอดีเปลี่ยนโทรศัพท์ด้วยนะครับ นะไอเครื่องของผมเมื่อกี้เอาไปชาร์จแบตแล้ว ไปชาร์จแบตไว้ที่รถนะครับแล้วก็เอาเครื่องใหม่มาแทนนะครับนะมาดูกันว่า ความแตกต่างของกล้องเนี่ยจะมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับนะของผมเมื่อกี้ ที่ใช้เป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับนะของเมื่อต้นคลิปครับนะอันนี้เป็น iPhone 13 นะครับ ก็มาดูกันว่าเจ้า iPhone สิบสาม นี้ความ สวยงามความคมชัดความ smooth ของภาพเนี่ยมันจะ แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับระหว่างสิบสามกับสิบเอ็ดนะครับ นะ แต่ที่แน่ๆถ่ายคลิปลื่นไหลแน่นอนนะครับ มาต่อกันอีก นะครับอ่าอีกสักพักหนึ่งแล้วก็แจ้งข่าวดีท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับนะได้ไปคุยกับพี่คนขับรถแล้ว บอกเขาแล้วนะครับว่าพี่มันมีไข่นกอยู่ตรงนี้นะครับแกก็ไปเดินให้แก บอกแล้วมันคือไข่นกเขานะครับโอ้โอเค เรารู้แล้ว คราวนี้ตั้งชื่อได้แน่นอนนะครับรอดไม่รอดนี่ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ คือตอนนี้ เจ้าบุญมีกับเจ้าบุญรอดเนี่ยรอดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเว้นไว้ให้นะครับจะยังไม่ตักดินตรงนี้ออก ก็คือแม่นกกลับเข้ามาก็ยังเจอไข่เหมือนเดิมนะครับถือว่าเป็นข่าวดี นะครับนะเพราะฉะนั้น เจ้าบุญมีกับเจ้าบุญรอดนี่รอดแน่นอนนะครับนะรอดจากรถแมคโครแน่นอน นะครับแต่ว่า จาก ภัยธรรมชาติโดยอื่นเนี่ยแบบอื่นนะครับผมจะไม่สามารถตอบได้นะ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันนะครับท่านผู้ชม นะยังไงแม่กลับมาเย็นนี้ก็เจอไข่ลูกเหมือนเดิมนะครับ อ่าบุญมีกับบุญรอดนะครับประจำบ่อนี้ มา เป็นไงครับนี่ครับ control ด้วยมือตัวเองแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอ gimbal อ่า แก้ไขเฉพาะหน้าครับนะแต่ว่าถามว่ามันเมื่อยไหมมันก็เมื่อยกว่าแน่นอนนะท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้า แต่ลงได้ตามสั่งนะ อยากจะดูมุมไหนไปยังไงนะครับแพนกล้องไปยังไงนี่สั่งได้ตามสั่งจริงๆครับ เดี๋ยวผมค่อยไปซิงค์วิดีโอใส่กันกับเครื่องผมนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากความ ยุ่งยากของการทำงานแล้วเนื่องจากความ รวดเร็วที่ต้องการทำงานแล้วเนี่ย เวลาตอนนี้ผมอะ มีปัญหากับไอ้เจ้าโน้ตบุ๊กของผมนะครับ ที่ใช้ตัดต่องานอยู่ประจำประจำนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่า ตอนติดต่อตัดต่องานในในรอบหลังๆที่ผ่านมานะครับ มันมันเริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับ ว่ามันค่อนข้าง ไม่โอเคนะครับ มันเริ่มงอแงครับท่านผู้ชมพูดง่ายๆ แล้วมันก็ตัดต่อไม่ทันใจแล้วนะครับ ที่ผมคิดว่าสเปคมันแรงเนี่ยมันแรงเมื่อสามปีที่แล้ว แล้วพอเทคโนโลยีมันถัดมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ นะ มันก็เริ่มที่จะงอแงแล้วนะครับ ผมถ่ายคลิปเนี่ย ในระดับอ่า Full เอช ดี เนี่ยนะครับนะตัดต่อคลิปอยู่ที่ ราวๆสิบสอง สิบสาม สิบสี่นาทีเนี่ย นะครับ ประมาณประมาณสิบเนี่ยประมาณราวๆเนี้ย ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแค่ render คลิปอะ ไม่ถึงสิบห้านาทีอะ ใช้เวลา render สามชั่วโมงอะระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับหกสิบเฟรมอะ โอ้โหผมว่าโคตรแบบรอไม่ได้จริงๆท่านผู้ชม แต่พอหลังจากซื้อโปรแกรมอ่าใช้แบบซื้อนะผมผมไม่ได้ใช้ฟรีนะครับ ของ KineMaster นะครับมาใช้อะท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นว่าโลโก้มุมบนของผมอ่ะจะเปลี่ยนจากที่เป็นตัวโลโก้เพจอ่ะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เข้ามาได้ก็คือนั่นแหละครับมาจาก KineMaster ตัดต่อโดย iPhone สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สิบห้า นาทีเนี่ยท่านผู้ชมใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครับตัดเสร็จแล้ว แล้วลงไวมากลงจากโทรศัพท์ได้เลยครับ โอ้โหสวรรค์ครับท่านผู้ชมผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวตอนนี้ผมก็เอาอยู่แล้ว ไม่ง้อโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กไว้ทำงานอย่างเดียวแล้วตอนนี้ไม่ตัดต่อแล้วนะครับ ไม่ไหวผมก็ไม่เอานะครับนะ ก็มาใช้ใดๆทั้งสิ้นก็ ล้วนแต่จบในโทรศัพท์จริงๆนะครับ นี่คือการเป็นหนี้แล้วได้ประโยชน์นะครับนะ ลงทุนซื้อโทรศัพท์ราคาแพงมาก็ใช้มันคุ้มครับท่านผู้ชม ถ่ายวิดีโอด้วยตัดต่อด้วยนะครับอะไรด้วยนะครับใช้คุ้มอ่ะ นะเรา ไม่ได้ซื้อมาเพื่อนะครับอวดร่ำอวดรวยซื้อมาเพื่อแสดงความมั่งมีนะครับแต่ซื้อมาแล้วเนี่ยเนี่ยมันคือประโยชน์ของงานนะครับ นะ เป็นหนี้แล้วเกิดประโยชน์นะครับดีกว่าเป็นหนี้ศูนย์ท่านผู้ชม นะครับเนี่ยอย่างซื้อรถแมคโครอย่างเงี้ยครับนะเป็นหนี้ที่เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่ารถมันสร้างเงินให้เรานะครับต่อยอด นำเงินมาให้เราได้นะครับแต่เราถ้าซื้อแล้ว มันเป็นหนี้ศูนย์นะครับอ่าซื้ออะไรล่ะ แล้วแต่นะครับนะที่ว่าที่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สามารถต่อยอดได้มีไว้เพื่ออวดเพื่อโชว์อย่างเดียวเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่น่ามีนะครับไม่น่าเป็นหนี้นะ เป็นแล้วเหนื่อยเปล่าครับ อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ นี่ครับโห ฝุ่นคลุ้งนะครับ อี พี นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะรู้ว่าลูกนกเขาสองตัวนะครับนะบุญมีกับบุญรอดปลอดภัยแล้วก็ จากกรงเล็บของ เอส วาย สองร้อย ซี ก็พอใจครับวันนี้ นะก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ